สมมุตินะ สมมุติว่า ถ้าเอาปืนมาเหมือนกันนะ ตัวต่อตัวได้ไหม อยากลองลองดูดิ ฮะ ต่อตัวครับ ถ้าเก่งจริงอะต่อตัว ฮะ นะ ถ้าเก่งจริงอะ จริงอะต่อตัวมา ตัวต่อตัวมา สงบ เฮ้ย ฟังไหม ฟังได้ไหม ไทยรักสงบ สงบไป สงบไป สงบยัง สงบยัง เฮ้ย สงบยัง ประชาชนถึงไม่มีกินอยู่แล้ว นั่นต้องควาย ฟังได้ไหม ต้องต้องมาถามประชาชนของคุณดูสิ สบายใจไหม
ล่าสุด หลวงพี่คงจะอร่อยมาก ที่ ได้กินกระสุน ทหารไทย ไปหลายดอก คงอร่อยสินะหลวงพี่ ในที่สุด ท้าดวล กับทหารไทยตัวต่อตัวเอาไหม <laughs> หลวงพี่ ไปถอดผ้าเหลืองซะ ถ้าจะถ้าจะทำอย่างนี้ไม่ต้องใส่ผ้าเหลือง อ่า ไม่งั้นก็ ใส่ชุดชาวบ้านมา อย่าไปใส่ ผ้าเหลืองมาเสียภาพพจน์หมดเลย ถ้ามีปืน อยากดวลตัวตัวกับทหารไทย เอาไหมเก่งพอไหม ก็ไทยเขารักสงบ แต่พวกคุณ ไม่รักสงบ พวกคุณมักเป็นคนเถื่อนใช่เปล่า หลวงพ่อ หลวงพ่อคงคิดให้ดีๆนะได้กินกระสุนเข้าไปเนี่ย ดีกว่ากินข้าวก้นบาตรนะจะบอกให้ เออ กินข้าวก้นบาตรดีๆไม่พออยากมากินกระสุน เนี่ย หลวงพ่อนะหลวงพ่ออยู่วัดดีๆก็ดีแล้ว นี่เหรอเขานับถือพระ มาสู้รบกับไทยเอาพระมาสู้รบกับไทย เอาชาวบ้าน ทหาร พระ มาสู้รบกับไทย มาสู้รบกับทหารไทย มันใช่เหรอแบบเนี้ยมันใช่เหรอ มันใช่เหรอแบบเนี้ย มันไม่ใช่ พอโดนเข้าไป ก็โวยวาย ทำเหมือนผีเข้า เออ ทำเหมือนผีเข้า กรวดน้ำ สวดมนต์ใส่น้ำมาเป่า มึงจะเป่าอะไร หลวงพี่ หลวงพี่จะเป่าอะไรหรอครับ ผีเข้าเหรอ กินกระสุนเข้าไปโดนผีเข้า โอ้โห สาวเขมรที่ชายแดนนะพี่น้องนะ อ่า พอโดนกระสุนหรือว่าโดนกระสุนแก๊สน้ำตาเนาะพี่น้องเนาะ ถึงขั้นกับเอาน้ำมนต์มาเป่า ผีเข้าหรือว่าอะไร ขับไล่กระสุนเหรอ เอาวิชาส่วนนี้มาขับไล่กระสุนเหรอนะบ่าวสมหมายละเงือดจริงๆ ทำไมคนเขมรทำแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้ ผมละงง งงมาก งงจริงๆ เนี่ย เห็นไหม กินกระสุนเข้าไป อร่อยไหม หลวงพี่ น่าจะอร่อยไปตั้งหลายๆเม็ดอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพระ ทั้งหลวงพี่ ทั้งชาวบ้าน พอชาวบ้าน ชาวบ้านโดนกระสุน อ่า โดนกระสุน ก็ทำเหมือนเป็นผีเข้า ผีที่ไหนจะมาเข้าคุณ เหมือนกับหลวงพ่อชี้หน้าด่าว่าถ้าให้ให้ทหารไทยอยากปะทะกับทหารตัวตัวเอาไหม เก่งจริง เก่งอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย พระเขมรนะ พระวิ่ง พี่น้อง พระวิ่งหนีกระสุน คิดดู ดู บอกว่าไทย ประชาชนจะ บอกว่าประชาชนคนเขมรจะไม่มีกินนะ ฟังดีๆนะ จะไม่มีกิน แต่คุณมาทำอย่างนี้ ยิ่งไม่มีอันแดกเข้าไปหลวงพี่ อันนี้พูดแบบคำหยาบๆนะ ถึงจะบาปก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันเป็นนิสัยของพวกนี้อยู่แล้ว ที่ชอบลุกลาน ชอบทำให้เรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ แทนที่คุณมาอาศัยอยู่แผ่นดินเขา มาอยู่ประเทศเขา มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินของคนไทย ยังจะมายึดมาแย่งสิ่งของคนไทยไปอีก นี่ ฝากถึง อันนี้ก็ฝากถึงชาวเขมรหลายๆคนด้วยนะ แล้วก็หลวงพ่อด้วยนะ สมควรอยู่ในวัด ไม่ควรออกมาเป็นอย่างนี้ อืม คุณมาท้าตีท้าต่อยท้าดวลกับทหารไทย อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว อ่า ไปบิณฑบาต หรือว่าไม่ ไม่มีคนทานแล้วเหรอ ไม่มีคนใส่บาตรให้กินแล้วเหรอ ถึงออกมาโวยวายที่ชายแดนกับชาวบ้าน พวกเขมร อ่า นี่แหละ ไม่งั้นก็เอาบาตรไปนั่งขอทานบนสะพานแถวพนมเปญเนี่ย ดีกว่า ดีกว่าออกมาทำแบบนี้ เออ เสียภาพหมด เป็นถึงหลวงพ่อ หรือว่าหลวงพี่นะ หลวงพี่ที่ความคิดไม่มี ไม่มีความคิดไม่มีอะไรเลย เนาะ เห็น โอ้ ผมละงึด ผมได้ยอม ยอมจริงๆนะ ที่โดนไปก็ถือว่าอาจจะเจ็บ หรือจะถอย หรือจะสู้ต่อ น่าจะไม่ยอมง่ายๆอ่ะ ผมว่าพวกเขมรเนี่ยนะ พวกนี้มันด้าน มันมึน มันหน้าด้าน หน้าด้าน หน้ามึน พวกเนี้ย หน้าไหว้หลังถลอก พวกเนี้ย อ่า พอจะอยากจะเหมือนไปเห็นหลายๆคลิป ไปเห็นคนที่หลุมเข้ามาทำงานในประเทศไทย จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยลักลอบเข้ามา ก็หน้าไหว้หลังหลอก เออ ไม่มีงานทำอย่างงู้นอย่างนี้ที่บ้าน อืม ก็ลักลอบเข้ามา แล้วมาดูที่ชายแดนดิ คุณก็ทำบุมบัมบุมบัมแบบนี้ คนไทยที่ไหนเขาจะอยากยอมรับ ไม่มีใครอยากยอมรับคนเขมรหรอก จริงๆ ยิ่งพวกคุณทำนิสัยเหี้ยๆ หรือว่าทำนิสัยเลวๆแบบนี้ มันก็ไม่ถูกแหละ เขายิ่งคนไทยยิ่งเกลียดยิ่งนี่แหละ ผมพูดจริงๆนะ เขาไม่อยากเห็นขี้หน้าคนเขมรอีกด้วยซ้ำ เห็นที่ไหน เห็นไหม เห็นข่าวแต่ละข่าวไหม เห็นคนเขมรที่ไหนเขาใส่ทุกที ตบ ไม่รู้ทำนงทำร้ายอะไร เออ นี่เขามันไส้ไง คนเขมร ปากดี พวกนี้ พวกตอแหล พวกเขมร โคตรคนตอแหล โคตรตอแหลเลย เนาะพี่น้อง นี่แหละ ก็ฝากถึงหลวงพ่อนั่นแหละเนาะ หลวงพ่อเอ้ย กลับซะ กลับไปศึกซะ แล้วมายืนแนวหน้าอยู่ที่ชายแดนซะ คันอยาก อยากดวล อยากปะทะกับทหารไทยเนาะ ทหารไทยเขาไม่ยอมอยู่แล้ว แค่ไม่อยากทำเฉยๆ แค่นี้ แค่น้ำจิ้ม หลวงพ่อยัง ทุกคนยังโดนขนาดนี้นะ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ ถ้าเจอของจริงเข้าไปนะ บอกได้เลย พวกมึงตุยกันหมดนั่นแหละเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม